กลับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามกันด้วยครับอยู่ผม Kaito Rose นะวันนี้ก็อยู่เกม The Legend of Neverland นะครับผมก็เห็นช่วงนี้มันดังๆก็อยากลองเล่นบ้างนะ ว่าเป็นเกมยังไง อันนี้ผมก็จะ เลือกเซฟก่อนนะเข้ามาก็ให้เลือกเซฟเลยนะทุกคน ก็จะเล่นไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะเออ เล่นแบบสดๆร้อนๆ ก็อยู่เซิร์ฟร้อยสี่แล้วกันเซิร์ฟเยอะมาก เพราะว่าเปิดนานละ น่าเปิดหลายเดือนแล้วบ้างเนี่ย เออ เอาเข้าเกมมาเลย โหลด มีโหลดนิดนึงเอาเดี๋ยวโหลดรอโหลดแป๊บนึงนะฮะ ชอบเสียงดนตรีนะเสียงดนตรีพอดีนะ โหลดข้อมูลแป๊บ อืม โลกนี้ไม่มีที่สิ้นสุดมันเริ่มแล้วและมันก็คือจุดจบ สร้างตัว อย่างเฟี้ยว ขอเล่นตัวผู้ชายแล้วกันนะทุกคนแต่งตัวเท่ๆหน่อย ก็มี ทรงผมให้เลือกเยอะเลยนะทุกคนอืม ทรงอะไรดีวะ เฮ้ยเป็นผมขาวดีกว่าไอ้ผมงอก ไอ้งอก เฮ้ย ทรงผมหน้าตามีให้ปรับหมดเลยนะ อันนี้ดวงตาเฮ้ยมีตาดาว <laughs> มีตาดาว เฮ้ยเอาตานี้ดีกว่าวะ <laughs> ตาเป็นรูปดาวเลย เอานี่ว่าเข้มๆขรึมๆ ตาสีฟ้านะทุกคน เฮ้ยมีให้เลือกมีฝีปากด้วยว่ะโคตรเฟี้ยวเลย อะไรดีอะ อะไรขึ้นมาวะเมื่อกี้ ไอ้ยิ้มยิ้มนี่ว่ะสดใส เฮ้ยมีให้เลือกชุดด้วย ชุดไม่อย่างเท่เลย เอาชุดนี้นะ นี่แหละชุดเริ่มต้นอ๋อชุดเริ่มต้น สีแดงบ่ สีแดงดำ แดงขาวแดงดำดีกว่าเออ นี่แหละ เอาเลยกางเกง เกงดำไปเลย โอเคแค่นี้แหละ อันนี้แหละอ๋อให้เดินนะ เดินไป แต่มันกระตุกกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะมือถือมันค่อยแรงนะ
聞いたことがあるでしょう。その話が本当だと思っていますか？この世界の頂に立つまで
ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็
あなたは一人。
มาเล่นด้วยกันได้นะทุกคนเออ
時は
มาแบกหน่อยฮะ
目覚めよ、勇者よ。
คนเล่นใหม่ เงาของข้า
おいおい、やっと来たな。
ไอ้สิก็มาถึงแล้วเหรอ
マジかよ。
ยังไงอ่อนแอขนาดนี้
こんな弱くて名前くらい
ว่ากูอ่อนแอได้ไง
先に名乗ってくれよ。
เขาชื่ออะไรชื่อแน่นอนนะ Kaito Rose นะ โอเค
ほんじゃまあ、お前さんの使命を果たす時が来たな。
เดินไป คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคน สักยี่สิบนาทีพอ <laughs> เดี๋ยวไปตัดเพิ่ม เดี๋ยวไปตัดออกด้วย เพราะเดี๋ยวดูดูไปเดี๋ยวมันเบื่อนะดูนานแบบนานๆคลิปยาวๆนี่มันน่าเบื่อ มิรุมิรุ ตัวอะไรฟะเนี่ย <coughs> น่าจะให้สู้หรอ ไหนว่าอาวุธอ๋อนี่ไง นี่อะไรวะเนี่ย อันนี้ดาบ อันนี้ธนู อันนี้อะไรวะสมุด สมุดนี่เป็นอะไรวะเนี่ย นี่ ปืนเหรอ ตอนนี้มีสี่อาชีพให้เลือกวะเลือกอะไรดีวะ นักดาบนี่มันต้องนักดาบแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง อย่าอื้อหือยังเฟี้ยว อื้อหือ skill ยังโหด เดี๋ยวลองลองอาชีพนี้ นักธนู ธนูเป็นไง เฮ้ยธนูเฮ้ยธนูน่าจะโหดกว่าวะเนี่ย ไอ้ยะ archer ว่ะ archer ธนูน่าจะฟาร์มได้ไวกว่านะผมว่า เดี๋ยวลองอาชีพนี้ดินักเวท support วะเนี่ยจอมเวท ยังเฟียว อุ้ยเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง มี support ด้วยเพิ่มเลือดนี่สาย support นี่อะไร สายปืนปืนใหญ่ damage น่าจะจัดจ้านแต่เดินช้ามากเลย เอาวะ เฮ้ยมีมีตั้งป้อมด้วยเหรอ่ะโอ้ยเอาดีนี่ดีเปล่าวะเอาดีเปล่าวะตัวนี้ นี่อะไรอะ ชาร์จพลังอะ ชาร์จพลังยิงแรงขึ้นเปล่า เอาวะเอาวะ เฮ้ยเล่นเล่นอันนี้ดีเปล่าวะ เล่นปืนใหญ่ดีกว่ามีตั้งป้อมด้วยอะอย่างเฟี้ยวเลย ปืนดีกว่าไป สายปืน อืม เอาเนี่ยแหละไปเอาเลย <coughs> ไปตั้งป้อมนี่ว่านะเฮ้ย damage น่าจะแรงนะปืนใหญ่แต่มันเดินช้านะข้อเสีย นี่ไงตั้งป้อมช่วยยิงหน่อยช่วยยิงช่วยยิง เอาเรื่องจัดอืม เนี่ยช่วยยิงอ่ะอย่างอย่างเฟี้ยวเลยเขาชอบเลยช่วยยิงอ่ะ เอา ไม่บอสมันตายเร็วจัง แดดหลบได้โอ้ยมีแดดหลบด้วยวะโคตรเฟี้ยวเลย ตั้งป้อมตั้งป้อมตั้งป้อม ป้อมช่วยยิงหน่อย ยิงมันยิงมันยิงมันเออ มันต้องยิงมาเราโดนเองเมื่อกี้โดนฟาดเลย ใครเล่นสายอะไรบ้างก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน บอกหน่อยว่าสายปืนมันโหดเปล่า เพราะว่าสายปืนน่าจะโหดอยู่มาตั้งป้อมได้คอนเฟียวเลย <laughs> ยังชอบยังชอบหน้าตาแม่งรอยยิ้ม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอออันนี้ออกก่อน ไอ้มีสัตว์เลี้ยงว่า ไปเดินนะเดินนะ เก็บ auto เก็บ auto เดินไปเดินไป
暗闇であろうと、私の心はいつも光を向いている。
อันนี้ผม อันนี้มันปรับกราฟิกอัตโนมัติมาให้นะผมไม่ได้ปรับอะไรนะ นี่จะน่าจะเป็นภาพปานกลางมันก็ต่ำนะ ปรับสูงไม่ได้ขอมือถือไม่แรง <laughs> ไอ้คนเล่นอย่างเยอะเลย ยิ้มกระชากใจอ่ะเลือกอาชีพตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ไอ้มีอาชีพอื่นด้วยนี่จะไม่เพิ่มเข้ามา <coughs> เคลื่อนที่เอ๊ะเคลื่อนที่ก็เร็วอยู่นะเนี่ย เป็นอาณาเขต ไม่เปลี่ยนดีกว่าผมไปเล่นอาชีพจอมเวทดีกว่ามั้งเนี่ย ชุดไม่อย่างเท่เลย ไม่เป็นไรเราก็ปืนเนี่ยดีละ มา เอาอาชีพนี้ กดยังไงวะ อ๋อ ยังใช้ป้อมปืนไม่ได้เหรอ โอ้ เสียดายว่ะ ยังเรียกอันนี้แล้วกัน ธนู หรือว่าจอมเวทดีวะ จอมเวทมัน support ได้อะเออ เอาจอมเวทดีกว่า มัน support ได้นะทุกคน ป้อมปืนยังใช้ไม่ได้ โอ้ คิด โอ้ เสียดายว่ะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตัวไปเล่นป้อมปืนทีหลังก็ได้ เล่นจอมเวทก่อนก็ได้มา จอมเวทก็โอเคนะ มันตีกว้างดีนะทุกคน ไอ้ level up แล้ว ระบบ skill ไหนดูหน่อย ระบบ skill เดี๋ยวขอ ไอ้นี่มันบังจอไว้ เก็บอัด บายเลย ภาพสวยดีนะ ไอ้มีตัวอะไรขี่ด้วยไก่อะ ไก่ว่านกอะ อ่า <coughs> ให้ทำอะไร อัพตัวละคร อ๋อให้เป็นของรางวัล เอ้ยไป ไปเดิน quest ต่อนะ เกมนี้มันต้องใช้เวลาถึงจะเก่งได้นะ ฟาร์มเรื่อยๆ อย่างชอบตัวละครเลยว่ะแม่งยิ้ม <laughs> ยิ้มกระชากใจ <laughs> ใครมันเรียกวะเนี่ย เก็บไข่ขโมยไข่หน่อยดิ ไอ้ข้าขโมยไข่ของเจ้าไปแล้ว เอาเอามันจะเอาเว้ย กูไม่น่าขโมยไข่มาเลย นี่จอมเวทสาร skill มันโมโหเราไปขโมยไข่มัน <laughs> quest สำเร็จ level up แล้ว อืมเลเวลขึ้นง่ายอยู่นะ เดิน quest ก็ต้องเวลง่ายอยู่แล้ว อันนี้อะไรหิน เอาหินใส่ให้ monster ให้ให้สัตว์เลี้ยงเรานี่หว่า เปิดระบบ เอ ไอ นะ ระบบ เอ ไอ ดูหน่อยสิ อันนี้เลยรางวัลรับเรียบร้อย เดี๋ยวก็คลิปก็จะตัดเป็นบางช่วงบางช่วงนะทุกคนให้มัน
今日も風があって気持ちがいい天気だ。
ไม่นานไปหน่อย หรือว่าไม่ตัดดีวะ
お客様のご要望に何でもお答えします。
ไปเรื่อยๆนี่อะไรอะ เกลือ เอาไปปรุงอาหารนี่เหรอ ไอ้ไปปรุงอาหาร ไปที่ร้าน ร้านอะไรตกปลาเหรอ อ๋อ ลงว่ายน้ำได้ด้วยเฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยว่ะเอาว่ะเฮ้ย ไม่หีบสมบัตินี่ว่ะเราต้องเปิดหีบสมบัติ ได้อะไรได้ขวด ขวดไวน์อ่ะ นี่เอาไวน์ไปให้ พ่อครัว ไม่ใช่พ่อครัวให้ใครวะเนี่ย <coughs>
ああ、
เออ
今日も風があって気持ちがいい天気だ。
เฮ้ยเผื่อว่ากด skill ให้มัน skill ดำรงอาชีพ ดำรงชีพนะ ให้ปรุงอาหารเปล่า เอาว่ะผลิตอาหารได้ด้วย เกมนี้สุดจัด ทำไข่เจียวเอ้ยไข่ดาว ไข่ดาวนะ กินแล้วบวก status วะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ข้าเชื่อว่าเทพธิดามีอยู่จริง อืมเชื่อก็เชื่อวะ ไม่รู้อะกดไปงั้นแหละ
忘れがたいのはいい記憶ばかりではない。
เอโดได้ชุดมาใส่ชุดเลยชุดสายฟรี มีแฟชั่นด้วยวะดูดิมีอะไรบ้าง ตู้เสื้อผ้า ตอนนี้มีสองชุด อืมใส่ชุดนี้ไปก่อนได้ให้มันน่า up status ดีนะ นี่อะไร up skill skill ขั้นต่อไป เฮีย skill มาละ skill สายฟ้า skill เอ โอ อี ระดับใกล้ๆระยะประชิด มีย้อมสีด้วยเหรออื้อหือระบบดีจัด ย้อมสีด้วยเอาสีอะไร เอ้ยมันรู้ใจว่ะเอาสีแดงให้ เอามันสุ่มเหรออ๋อมันสุ่มสี ใช่ป่าวะ ก็เห็นมันแรนดอมนะ <laughs> กระโดดสมสี
忘れがたいのはいい記憶ばかりではない。
ไปเดิน quest ยาวๆจังหวะนี้ เดี๋ยวเล่นสักถึงเลเวลสิบห้าเดี๋ยวค่อยตัดจบแล้วกันนะเดี๋ยวเจอใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน นี่ก็ เกือบยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยเล่นไป
理性の声に耳を。
อันนี้แหละชาวบ้าน เอ้าไอ้เหี้ยบ้านไฟไหม้ชิบหาย <laughs> ใครมาวางเพลินวะ จงมอบพลังดังเดิมมาให้ข้าซะ เฮ้ยเจ้ามันใครกัน เฮ้ยมันเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะ ไอ skill เฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะมาหลายตัวจัดเลย นี่ ตายซะอุ้ยบอสมา ตุ้ม shockwave เฮ้ยสาย skill ไปไหนนู่นนู่นบอสอยู่นู่น อะไร ท่านเทพธิดา ขอพลังให้ข้าด้วย อืมนี่เทพธิดากูเนี่ย ช่างโลลีอีกนัก ทำไมหน้ากาก อ๋อเป็นระบบคู่หูเจ๋งว่ะ เอ้ยมันปาด skill วะอืมหลบดีหลบดีรออะไรรออะไร <laughs> เออตายไหมโอ้ยอ่อนอ่อน อ่อนนะ นี่ จังไว้ก็โหดเหมือนกันนะนี่อ่ะ อยากเล่นปืนอ่ะแต่ต้องต้องปลดล็อกเลเวลอะไรสักอย่าง <coughs> ไอ้ Power Fairy มาละระบบระบบกาชาน่ะเออแดกตังค์ <laughs> สุ่ม fairy ของเราท่านเทพธิดาไอริส นึกถึง Genshin Impact เลย <laughs> แล้ว มันคล้ายๆอ่ะ เราแดกตังค์อีกแล้ว ไม่เป็นไรเราสุ่มไปเอาสุ่มของฟรีนี่แหละ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่พอละ <laughs> ไปเล่น quest ต่อนะ
理性の声に耳を傾けるのです。
อะไรนี่กระพริบกระพริบ
最も怖いのはあなたが失望するのを見ることよ。
มีอัพด้วยมีอัพ <coughs> สุดจัดสุดจัด เล่นยาวๆเลยเกมเนี้ย ผมก็จะพยายามอัพวันละคลิปแล้วกันนะ เออทุกคน ก็สำหรับเกม อะไรวะ เกมอะไรวะ <laughs> ลืมละ The Legend of Neverland ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ part นี้นะ part หนึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะ โอเค ผมก็อยู่ตรงนี้แหละขี้เกียจเดี๋ยว ค่อยไปเล่นพร้อมกับท่านผู้ชมแล้วกันนะ เออถ้าอัดคลิปอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม นี่ปล่อย skill โชว์ซะหน่อย อืม โหดเหมือนกันนะเนี่ย จอมเวท